สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หก ค่ะทุกท่าน รถยอดนิยมนะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียวค่ะ ล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ทุกท่าน สีสันรอบคันก็ยังดูดีนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะ คันนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะมือสองนะคะ ตอนเดียวไปใช้งานกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบรรทุกต่างๆ งานเข้าไร่ งานเข้าสวน งานค้าขายนะคะ ไปได้ทุกงานนะคะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับในวันนี้แอดมินฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ